แล้วก็เลยเว้าว่า ตัวเองมาทำงานจั่งซั้นจั่งซี้ ลำบากเมื่อยจั่งซั้นจั่งซี้ บ่แม่น ความจริงแล้วบ่แม่นเด้อทุกคน ข้าพเจ้าขอโทษขออภัยหลายๆ ข้าพเจ้าบ่ได้มาทำงานเนาะ มาเล่นมาเที่ยวซื่อๆ
สบายดีและสวัสดีสู่ผู้สู่คน มาอยู่กับผม กี 07 ท่านผู้ชมเนาะ มนุษย์ถ้ำออกมาขอโทษขออภัยจริงๆ เหมือนพี่น้องชาวไทยเพิ่นคอมเมนต์ว่า น้องกิต มนุษย์ถ้ำแกออกมาขอโทษแล้วนะ ว่าเป็นแค่คอนเทนต์ แกไม่ได้มาทำงาน แกมาเที่ยว แกมานอนพักอยู่ในห้องเพื่อน แกเห็นชุดเพื่อนสวย ชุด รปภ. นั่นแหละครับ แกก็เลยใส่ แกก็เลยทำคอนเทนต์ ประมาณนี้ท่านผู้ชม แกก็เลยพูดเหมือนที่ทุกคนได้ยินและเห็นนั่นแหละ ว่าวันละ 500 ไม่พอกิน อยู่ไม่ได้ แล้วก็ห้องเช่าเข้าซื้อ ห้องเช่าเท่ารูหนู แกบอกว่านั่นไม่ใช่เรื่องจริง แกแค่ทำคอนเทนต์ แกแค่พูดไปอย่างนั้น ขอโทษขออภัยแล้วกัน แล้วผมจะเอาคลิปให้ดูครับว่าเป็นยังไง ล่าสุดนี้แกกลับบ้านแล้ว บางคนบอกว่าแกแค่มาเที่ยวเฉยๆ เหมือนที่แกออกมาขอโทษ เหมือนที่แกออกมาชี้แจงให้ทุกคนเข้าใจนั่นแหละว่าแกไม่ได้มาทำงาน แกมาเที่ยว แกมาเล่น และมาเห็นชุดเพื่อนสวยก็เลยลองใส่ ก็เลยพูดเหมือนในคลิปนั่นแหละ ว่าห้องเช่าเท่ารูหนู วันละ 500 ไม่พอกิน อยู่ไม่ได้ ประมาณนี้ท่านผู้ชม ทุกคนก็น่าจะรู้แล้วว่าคลิปก่อนหน้านี้ <laughs> แกพูดอะไรไว้บ้าง นั่นไม่ใช่เรื่องจริง แกบอก แต่ส่วนตัวผมนี่ว่าไม่ใช่ครับ จริงๆ ท่านผู้ชม ผมไม่รู้แล้วว่าท่านผู้ชมเชื่อไหม ในสิ่งที่แกแก้ตัว ผมว่าไม่นะ บอกว่าไม่ใช่เรื่องจริง แค่คอนเทนต์ ในส่วนตัวผมนี่ผมคิดนะ ผมไม่เชื่อครับ เอาแล้วท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะเอาคลิปให้ดูว่าคลิปสิ่งที่แกขอโทษนั่นแหละ ทุกคนก็น่าจะเห็นนะในช่องอื่น แต่ผมจะเอาให้ดูอีกทีแล้วกัน อยากจะบอกว่ารู้เท่าไม่ถึงการณ์ใช่ไหมครับลุง แต่ว่าลุงหัวล้านแล้วนะ น่าจะบรรลุนิติภาวะแล้ว ผมว่า <laughs> อันนี้ผมไม่อยากจะพูดว่าต่อว่าให้แกนะ อันนี้มันก็ <laughs> ฟังไม่ขึ้นจริงๆ ท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะให้ฟังครับ สิ่งที่แกขอโทษว่าทุกคนเชื่อไหม บางคนก็อาจจะได้ยินในช่องอื่นแล้ว มาฟังด้วยกันครับ
ຊຸດເພິ່ນງາມ ກໍເລີຍວ່າ ຄິດໄອເດຍວ່າຊິເອົາມາເຮັດມາເວົ້າແບບໃດຫັ້ນນະ ກໍເລີຍເອົາຊຸດເພິ່ນມາໃສ່ລອງເບິ່ງ ກໍເລີຍເວົ້າວ່າເປັນຂອງເຈົ້າຂອງຫັ້ນນະ ແລະຫ້ອງເຊົ່າເຂົາຊື້ອາດຈະແມ່ນ ເພາະວ່າຂ້າພະເຈົ້າກໍບໍ່ຮູ້ ແຕ່ວ່າໝູ່ເພື່ອນກໍໄດ້ເຊົ່າຫ້ອງຢູ່ອີ່ຫຼີເນາະ ແຕ່ຂ້າພະເຈົ້າກໍບໍ່ໄດ້ມາເຊົ່າຫ້ອງດອກ ມາພັກມານອນນຳເພິ່ນແຄ່ສອງຄືນຊື່ໆ ແລ້ວກໍເລີຍເວົ້າວ່າ ຕົວເອງມາທຳງານຈັ່ງຊັ້ນຈັ່ງຊີ້ ລຳບາກເມື່ອຍຈັ່ງຊັ້ນຈັ່งຊີ້ ບໍ່ແມ່ນ ຄວາມຈິງແລ້ວບໍ່ແມ່ນເດີ້ທຸກຄົນ. ຂ້າພະເຈົ້າຂໍໂທດຂໍອະໄພຫຼາຍໆ ຂ້າພະເຈົ້າບໍ່ໄດ້ມາທຳງານເນາະ ມາຫຼິ້ນມາທ່ຽວ
ກະດີ້ນລົນມາຫາທຳງານຢູ່ໄທ ລາອອກຈາກການເປັນໝໍລະ ເງິນເດືອນເພິ່ນໃຫ້ວັນ 500 ກັບຄ່າຕຳຫຼວດອີກເດືອນ 500 ສູ້ບໍ່ໄຫວກະກັບບ້ານຫາທຶນນະ.
ເມືອງໄທໄປມັນສຳບາຍ ໂອ້ໂຫ ໂຄດ ໂຄດຍາກເລີຍ ໂຄດລຳບາກເລີຍ. ນີ້ຢູ່ຫ້ອງເຊົ່າເຂົາຊື້ທຸກຄົນ ຫ້ອງກໍສ່ຳ
เห็นไหมท่านผู้ชม สิ่งที่แกพูด สิ่งที่แกอธิบาย ทุกคนเชื่อไหม ส่วนตัวผมนี่ไม่เชื่อนะลุง ถ้าลุงจะบอกว่ารู้เท่าไม่ถึงการณ์ แต่ว่าแกไม่ได้พูดนะครับว่ารู้เท่าไม่ถึงการณ์ ความหมายก็จะประมาณนั้นนะครับ ว่าแกทำแค่คอนเทนต์ ความหมายของแกนั่น แกแค่คึกคะนอง ลุง นี่ลุงอายุ 50 แล้วนะ ผมว่า ผมเดามั่วนะครับ ผมว่า 40 กว่า 50 แล้ว หัวล้านแล้วนะ ก็น่าจะรู้นะว่าก่อนจะพูดปัญหาจะตามมาคืออะไร ประสบการณ์ชีวิตที่มีอายุมาถึงจุดนี้ ลุงไม่มีประสบการณ์ชีวิตเลยเหรอว่าควรพูดอะไรลงไปว่ามันจะไม่มีปัญหาต่อตัวเอง ต่อคนอื่น หรือว่าต่อใครก็แล้วแต่ ในสิ่งที่แกพูดลงไป ไม่รู้เลยเหรอว่าพูดลงไปมันต้องเป็นประเด็น สิ่งที่พูดลงไปมันสมควรพูดไหม ไม่รู้เลยเหรอ แสดงว่าอายุ 50-60 นี่ โอ้โห ไม่รู้จะพูดยังไง หรือว่าสิเข้าคำโบราณ ที่เพิ่นเว้าว่า แก่ย้อนกินข้าว เฒ่าย้อนเกิดดน ประมาณนี้บ่ ความหมายของลุงนะ ไม่มีความสามารถ ไม่มีความคิดความอ่านเลยเหรอ ไหนบอกว่าเป็นหมอไง ถ้าเป็นหมอก็ต้องมีการศึกษาสิครับ ก่อนจะพูดอะไรลงไปว่ามันสมควรพูดไหม อันนี้ผมไม่ได้มาสั่งสอนคนมีอายุนะครับ คนเราต้องคิดก่อนใช่ไหม ก่อนจะพูดลงไปว่ามันถูกหรือผิด อันนี้ผมไม่ได้อยากต่อว่านะ ล่าสุดนี่แกก็กลับไปอยู่บ้านแล้ว เลี้ยงงัวเลี้ยงควาย ผมก็ยินดีด้วยครับ และลุงบอกว่าลุงมาพูดแค่เห็นชุด รปภ. มันสวยก็เลยลองใส่ ก็เลยพูดออกเหมือนที่ทุกคนเห็นในโลกออนไลน์นั่นแหละว่า วันละ 500 ไม่พอกิน แถมจ่ายค่าตำรวจด้วยเดือนละ 500 นั่นเหรอ สิ่งที่พูดลงไปว่ามันจะไม่มีปัญหา ลุงคิดไหมนี่ หรือว่าชีวิตที่ผ่านมาอายุ 50-60 ก็ไม่มีอะไร ปล่อยให้สูญเปล่าไป แต่ไม่มีประสบการณ์ชีวิต แต่ไม่มีความคิดที่ว่าเป็นผู้ใหญ่ ลุงก็ไม่ใช่อายุน้อยๆ นะ ผมว่าเนาะ อันนี้ผมไม่รู้นะว่าแกอายุเท่าไหร่ แต่ที่แน่ๆ อายุนี่ผมว่า 40 ต้นๆ ขึ้นไป หรือ 50 60 อันนี้ผมไม่ได้พูดดูถูกคนแก่นะครับ คนแก่ที่เขามีบรรลุนิติภาวะ ความเป็นผู้ใหญ่ ความเป็นผู้นำก็มีเยอะ แต่แกแถมบอกว่าเป็นหมอด้วย การศึกษาก็น่าจะดีสิครับ ไม่ใช่มาทำอย่างนี้ มาพูดอย่างนี้ ให้คนอื่นเขาด่าเล่น ด่าได้ไม่เท่าไหร่หรอกครับ แต่มันมีปัญหาก็เพราะมันจะทำให้เพื่อนร่วมชาติที่เขาทำงานดีๆ ที่เขาเป็นวัยรุ่นทำมาหากินด้วยสุจริต ไม่มีปัญหาเหมือนลุงแก จะเดือดร้อนไปด้วย ถ้าลุงแกบอกว่าลำบากก็กลับสิครับ ไม่มีใครรั้งคุณอยู่นะ ไม่มีใครเชิญคุณมาด้วย อันนี้ผมไม่อยากด่าคนแก่จริงๆนะท่านผู้ชม แต่มัน <laughs> จริงๆ มาอธิบายอย่างนี้คิดว่าคนอื่นจะเชื่อเหรอ ไม่รู้แหละ บางคนอาจจะเชื่อ แต่ผมไม่เชื่อครับ คนพรรค์นี้ผมไม่เชื่อหรอก ก็น่าจะออกมาพูดแก้ตัวให้ตัวเองนะครับ ส่วนตัวผมนะ แต่ผมไม่รู้หรอกว่าทุกคนคิดยังไง ออกมาพูดแก้ตัวให้ตัวเองว่าแกไม่ได้มาทำงาน แกมาเที่ยว แต่ไม่รู้จะพูดยังไงเนาะ แต่หัวล้านนะครับลุง ก็น่าจะมีประสบการณ์ชีวิตที่เยอะ และเป็นหมอด้วย บางคนพี่น้องไทยคอมเมนต์ผมแล้วหัวเราะ เขาบอกว่าเป็นหมอจริงเหรอน้อง ถ้าเป็นหมอนี่น่าจะเป็นหมอผีนะ จริงๆนะผู้ชม คอมเมนต์แบบนี้ก็มี จริง ผมก็คิดเหมือนทุกคนนั่นแหละ น่าจะเป็นหมอก็เป็นหมอพื้นบ้าน หรือว่าเป็นหมอตำแย หรือว่าเป็นหมอธรรมดานะครับ แต่เป็นหมอผีนี่ผมว่าไม่น่านะ <laughs> ผมรู้อยู่ว่าคำว่าเป็นหมอผีนี่พี่น้องไทยประชดนั่นแหละครับ ว่าเป็นหมอผี ผมว่าถ้าเป็นหมอพื้นบ้านนั่นแหละ แต่จะเป็นหมอเป็นอะไรก็ช่างครับ แต่ไม่ควรจะพูดอย่างนี้ ถ้าเหนื่อยเหนื่อยก็กลับบ้านไป กลับไปหาอยู่หากิน เหมือนชีวิตของแกอยู่นั่นแหละ ปัจจุบันนี่แหละ หาอยู่หากิน หาหน่อไม้ ก็อยู่ไป ไม่มีใครว่าครับ แต่มาพูดอย่างนี้ ทำให้คนอื่นเขาโกรธเกลียด ก็ไม่แปลกหรอกครับ ในชีวิตนี้ทุกคนเกิดมา ใครก็อยากสบายกันทั้งนั้นแหละ แต่มันก็ต้องทำมาหากิน เพราะฉะนั้นอย่าดูถูกอาชีพของเขา อย่าด้อยค่าประเทศชาติบ้านเมืองเขา เพราะเราเอาใช้ประเทศชาติบ้านเมืองเขาทำมาหากิน ถ้าคุณไม่ชอบ ถ้าคุณคิดว่ามันเหนื่อย ลำบากใจสำหรับคุณก็กลับสิครับ อย่ามาพูดอย่างนี้ ผมไม่ได้มาตักเตือนผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ อันไหนไม่ถูก ผมก็ว่าไม่ถูกจริงๆ อันนี้ผม บางคนบอกว่าผมหาเรื่องด่าแต่คนลาว ผมไม่อยากด่าครับ ถ้าคนลาวทำตัวดีใครเล่าจะไปด่า ผมไม่ด่าคนลาวทั้งประเทศครับ ผมด่าบางคนที่มีความคิดแบบนี้ อคติและชอบดูถูกคนอื่น เหมือนลุงคนนี้แหละ ไม่รู้เรื่องอะไรก็มาพูดว่ามันเหนื่อย มันเหนื่อย วันละ 500 ไม่พอกิน แถมจ่ายค่าตำรวจด้วยเดือนละ 500 แต่ไม่รู้จริงหรือไม่ เพราะตอนนี้เขาจะตรวจสอบ หอบเสื้อผ้ากลับบ้าน กลัวโดนจับไหมครับ ว่าจ่ายค่าตำรวจจริงไหม แค่ทำงานอาชีพ รปภ. มันก็ผิดแล้วครับคุณ ถ้ามันเหนื่อยคุณก็กลับสิ ไม่มีใครบังคับให้คุณอยู่ อันนั้นมันสิทธิของคุณจะอยู่จะไป แล้วมาพูดแบบนี้พูดเพื่ออะไรล่ะ พูดเพื่อให้คนอื่นเขาเกลียดใช่ไหม เกลียดใครล่ะ เกลียดคนลาว คนลาวที่เขาไม่รู้เรื่องอะไร ทำงานดีๆ เดือดร้อนไปด้วย ก็เพราะใครล่ะ ก็เพราะมนุษย์ถ้ำคนนี้ไง นั่นแหละครับ ถ้าเราไม่พูด ถ้าเราเข้าข้างกัน คิดว่า คนลาวด้วยกันพูดอย่างนี้ เราต้องเข้าข้างกัน แม้จะผิดเราก็ต้องปกป้องกัน เหมือนพม่าใช่ไหม เห็นไหมพม่านะ เข้าข้างกัน บางพี่น้องชาวไทยบอกว่าพม่านี่มันรักกันจริงๆ นะ คนมันผิดมันก็เข้าข้างกัน นั่นแหละครับ เป็นไงสุดท้ายทุกวันนี้ วิ่งได้หนีกระเจิง เขาไล่จับ ผมไม่ได้หมายถึงคนที่มาถูกต้องนะครับ คนที่มาผิดกฎหมาย ผมก็รู้ว่ามันเยอะแค่ไหน ไม่ว่าจะเป็นลาว ไม่ว่าจะเป็นกัมพูชา เป็นครับ พม่า มีครับ อันนี้คือเรื่องจริง ผมไม่อยากจะพูดว่ามันมีได้ยังไงเนาะ อันนี้มันสิทธิของบ้านเมืองเขา แต่ที่แน่ๆ มีแน่ๆ คนที่ไม่มีบัตร อันนี้ผมพูดตรงๆ นะ ผมไม่ได้ดูถูกใคร แต่คนลาวทำตัวกิริยามารยาทแบบนี้ ทำให้คนลาวอยู่ไทยเดือดร้อน ผมไม่ไว้หน้าแน่ๆ ครับ ผมไม่ได้อยากต่อว่าหรอก คนลาวด้วยกัน แต่มันผิดก็คือผิด สมควรแล้วล่ะที่โลกโซเชียลเขาด่า จริงๆ ท่านผู้ชม ด่าเลยครับ อันนี้ผมพูดหยาบคายไม่ได้ แต่มันเกินจริงๆ สุดท้ายก็ออกมาแก้ตัวว่า แค่เห็นชุดสวย ใครจะเชื่อแล้ว ผมไม่เชื่อนะ ส่วนตัวผม ผมไม่รู้แล้วว่าทุกคนเชื่อไหม ผมไม่เชื่อครับ คำแก้ตัวนั่นแหละ เพราะว่าคิดว่าแก้ตัวไปแล้วจะมีคนให้อภัยและจะอยู่ต่อทำงานต่อ แต่สุดท้ายไม่มีครับ เขาไปตรวจสอบแล้ว แกก็คงไม่มีบัตร ไม่มีอะไรหลายๆ อย่างแหละ กลัวโดนจับแล้วก็กลับบ้าน และอีกอย่าง อาชีพ รปภ. มันเป็นอาชีพสงวน อย่าลืมนะว่าประเทศไทยมีอาชีพสงวนที่เคร่งครัดด้วย ไม่เหมือนบ้านเรานะ ร้านค้าเบียด ร้านค้าจีนเต็มบ้านเต็มเมืองนะ บ้านเขานี่ไม่มีนะจ๊ะ ถ้าจะมีก็ต้องมีอะไรที่มันถูกต้องตามกฎหมาย ถึงจะมีได้ อนุญาตจากผู้หลักผู้ใหญ่ 100% ถึงจะมีได้ ไม่เหมือนบ้านเรานะ แค่จ่ายส่วยให้เขตนั้นเมืองนั้นก็จบแล้ว ใครมีความคิดความเห็นยังไงกับลุงคนนี้ เชื่อไหม แกออกมาแก้ตัวอย่างนี้ แต่สุดท้ายแกกลับบ้านแล้วครับ ล่าสุดแกก็อยู่บ้านนั่นแหละ เลี้ยงวัวเลี้ยงควาย แต่คำที่แกแก้ตัวนั้น บางคนยังเชื่ออยู่ว่าแกไม่ได้มาทำงาน แกมาเที่ยว เหมือนสิ่งที่แกแก้ตัวนั่นแหละ ผมว่าผมไม่เชื่อนะ แก้ตัวนั่นแหละครับ จริงๆ ท่านผู้ชม <laughs> แล้วท่านผู้ชม ใครมีความคิดความเห็นยังไง คอมเมนต์ใต้คลิปครับ วันนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีครับ ไปก่อน
ເຈົ້າຢູ່ກັບເຂົາເຈົ້າກໍຄົງຊິດີ ແຕ່ໂຕອ້າຍນີ້ຍັງບໍ່ຄິດຊິລືມ ອ້າຍຍັງຄົງຄິດເຖິງເຈົ້າຢູ່ທຸກວັນ
ເຈົ້າຢູ່ທຸກວັນ ອ້າຍບໍ່ໄດ້ຫວັງໃຫ້ເຈົ້ານັ້ນກັບມາ ແຄ່ຢາກໃຫ້ຮູ້ວ່າອ້າຍຍັງຄິດເຖິງ.